สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ช่องทางนะครับ YouTube หลายๆท่านวันนี้ก็ มืดๆหน่อยนะครับ ก็กลางวันแทบไม่มีเวลามาทำเลยนะครับ เก็บของหรือ นะครับอะไรต่างๆนะครับ ก็แทบไม่มีเวลานะครับ คนเดียวนะครับ ขออภัยนะครับ ความล่าช้าหน่อยนะครับ ทางร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็พามาชมนะครับ power ของอ่า power นะครับเป็นของอ่า Q Pro นะครับ Q Pro นี่คือ ALAB นะครับ power ของ ALAB นำเข้า ALAB เป็นคนทำ นะครับ ALAB เป็นคนทำนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับเขาก็เลยตีรุ่นมาอ่าสามศูนย์สามศูนย์นะครับอ่าถ้าเป็นรุ่นของ ALAB นะครับ ข้างในนะครับจะเป็นรุ่น นะครับเดี๋ยวดูกัน แป๊บนึงนะครับ นะครับข้างใน ALAB นะครับจะเป็นของรุ่นของอ่า พี แอล นะครับ สี่จุดสอง นะครับ นะครับ อ่าข้างในของอ่าแท่นนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ก่อนนะครับ สี่จุดสอง นะครับเป็นรุ่นนะครับ พี แอล สี่จุดสอง นะครับของ อ่า Q Pro ตัวนี้นะครับ Q Pro ตัวนี้เป็น สามจุดสาม นะครับหน้าแท่นนะครับแต่นะครับ ALAB นะครับไส้ในตัวนี้นะครับนี่ครับตูดนะครับลูกค้าสังเกตไหมตูด นะครับตูดอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาตูดตัวนี้ให้ดูนะครับตูดตัวนี้นะลูกค้าสังเกต อ่ะ เห็นไหม อ่ะลูกค้าอ่ะ อ่ะ นี่ ดูด้วยกันไหมครับ เห็นไหม อ่ะจะเป็นของแบรนด์นี้นะครับนี่ครับ เอ แอล เอ บี นะครับ ALAB นะครับจะเป็นรุ่นนะครับ สี่จุดสอง นะครับผมเช็คมาเรียบร้อยนะครับ สี่จุดสอง นะครับ พี แอล สี่จุดสอง นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผม นี่ครับกำลังวัตต์นะครับ กำลังวัตต์นะครับ แป๊บนึงนะครับขออภัยนะครับ ลูกค้าเห็นไหม สี่จุดสอง นะครับแปดโอห์มนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเห็นไหม ลูกค้าเห็นปะนี่ครับ สี่จุดสอง นะครับนี่ นี่ครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับสี่โอห์มนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ สองโอห์มจะอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับต่อข้างนะครับรุ่น พี แอล สี่จุดสอง นะครับ อ่าผมเช็คกับ ALAB เรียบร้อยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูราคามือหนึ่งนะครับของ ALAB นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู อ่ามือหนึ่งนะครับของ พี แอล สี่จุดสอง นะครับราคาเท่ากับ พี แอล นะครับ อ่า นี่นะครับสเปคนะครับ พี แอล สี่จุดสอง นะครับนี่ครับสเปคเดียวกันเลยนะครับลูกค้าเห็นปะ นี่สเปคเดียวกันเลยนะครับนี่ นี่ พี แอล สี่จุดสอง นะครับนี่ ตัวเดียวกันเลยกับตัวนี้นะครับ ไส้ในเดียวกันนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่งงนะครับว่า เอ่อ เป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมเช็คราคาก่อนว่า มือหนึ่งตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับจะได้แจ้งลูกค้าถูกนะครับเพราะว่า บางคนนะครับไม่กล้าซื้อนะครับ power อะไร Q Pro นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น A Lab นำเข้านะครับ A Lab เป็นคนทำนะครับก็จะเป็นของ Class H นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมเช็คราคาให้ก่อนนะครับเพราะว่า นะครับ ราคามือหนึ่งไม่รู้เขาขายเท่าไหร่นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมขอราคาเช็คก่อน อืมไม่รู้เลยนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับเอาเป็นว่านะครับ ไม่ต่ำกว่าหลักสองแน่นอนนะครับผมรับประกันมือหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับมือสองนะครับสภาพใช้งานปกตินะครับก็ นะครับมีปัญหายังไงก็ไปใช้งานยังไงมีปัญหาก็สามารถโทรเข้ามาหาผมได้นะครับของ คิวโปรก็จะส่ง A Lab ให้นะครับ power ของ A Lab นะครับแต่ตีตาเหมือน Q Pro มาทำนะครับแต่ ข้างในนะครับจะเป็นของ A Lab ทำนะครับแบรนด์ A Lab นะครับตัวนี้นะครับ สิบแปดได้ข้างละสองนะครับกลางแหลมโหลดได้ถึงสี่โอห์มนะครับโหลดได้ถึงสองโอห์มนะครับสองโอห์มก็คือข้างละสี่นะครับเสียงกลางก็ประประมาณข้างละสี่ สิบแปดก็ประมาณข้างอ่า สิบแปดก็ประมาณข้างละสองนะครับประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่อยากหนักก็เสียงกลางก็ประมาณข้างละสามประมาณนี้นะครับข้างละสองข้างละสามนะครับ ข้างใน A Lab นะครับตัวนี้นะครับเสนอในราคานะครับเอาแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพอนะครับลูกค้านะครับเอาแค่แท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพอนะครับเท่านั้นนะครับกลางแหลมเบสได้นะครับเสียงสะอาดมากนะครับลูกค้านะครับลองเรียบร้อยนะครับใช้งานปกตินะครับ เอาแค่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพอนะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับหน้าสีส้มนะ นะครับ สอง ยู นะครับเป็นของชีวิตชิ่งนะครับน้ำหนักเบาอ่า นะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับเสียงสะอาดมากนะครับสไตล์ A Lab เลยนะครับก็ นะครับเสียง A Lab เลยนะครับสะอาดสะอ้านนะครับเสียงนะครับไม่มีขัดหูขัดจมูกขัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชัดมากนะครับถ้า อยู่ใกล้นะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ใกล้ก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองนะครับ แนวเสียงกลางนะครับซิบซิบกันดูนะครับ ผมก็จะเปิดแค่แนวเสียงกลางนะครับ เพราะว่ากลางคืนนะครับ จะไม่มีโลไม่มีอะไรนะครับ ก็ฟังแนวเสียงกลางนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ผมเอา channel บนก่อนนะครับ อ่า channel บนก่อนนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ นะครับตี turn ได้นะครับ ลูกค้ามีตัวไหนนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ตี turn ได้นะครับ อันนี้น้ำหนักเบานะครับนี่ครับ แล้วก็เสียงชัดนะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ เขาจะแรงปลายนะครับนี่ครับ ต้นๆนะครับ จะไม่ดังนี่ครับ เห็นไหมเห็นไหมลูกค้าเห็นไหมเห็นไหมไปแปดเก้าก็กำลังก็จะมาเลยนะครับ แรงไปนะครับนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สะอาดมากนะครับนะครับอ่าลอง channel สองนะครับ ลอง channel สอง channel สองนะครับ อ่านะครับ channel สองนะครับนะครับนะครับ ชัดมากนะครับเนี่ย เสียงนี้นะครับไม่ได้ผ่านอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ จากบลูทูธเข้าเครื่องเลยนะครับ ไม่ได้ผ่านใดๆทั้งสิ้นนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เสียงชัดมากนะครับ เสียงกลางแหลมนะครับ รายละเอียดเข้ามาครบมากนะครับ คุ้มราคานะครับ เอาในโรงเรียนนะครับหรืออยู่ในวัดนะครับ หอประชุมนะครับ ได้หมดนะครับ สะอาดมากนะครับ กลางแหลมนะครับ ชัดมากนะครับผม นี่ครับ ลูกค้าได้ยินเสียงปะ นะครับ เสียงชัดมากนะครับ ก็เอาแค่นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพอนะครับ คุ้มราคานะครับ มือหนึ่งนะครับ ไม่ต่ำกว่าหลักสองแน่นอนนะครับ ผมรับประกันนะครับ อันนี้ผมเอาแค่แท่นละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้รายละเอียดนะครับ เบอร์โทรผมเบอร์นี้นะครับ เฟซผมก็นี่นะครับ บ้านเขียวไลน์ผมก็เบอร์นี้นะครับ ทักเข้ามาได้ มีแค่เบอร์เดียวนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ โทรเข้ามาผมแค่เบอร์นี้เบอร์เดียวไม่โดนโกงแน่นอนนะครับ นะครับ เช็คราคาก่อนนะครับ โทรเข้ามาถามผมได้ก่อนนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจีเทิร์นได้อยู่ปทุมธานีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คลิปต่อๆไปนะครับ จะได้เห็นคลิปไวกว่าเพื่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ลูกค้าสวัสดีครับ